มามีเราไม่ห่างกันแล้วนะ สยามเลือกของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองกับการทำสร้อยที่เป็นสร้อยคุณแม่ แล้วก็มีอัฐิของคุณแม่อยู่ด้านหลังนะครับ ขอบคุณ Sharesouls มากๆเลยอ่ะคือสยามไปเจอมา แล้วคราวนี้สยามก็เลือกที่จะทำกับเจ้านี้ เพราะว่านี่คือสิ่งที่จะติดตัวกับสยามไปตลอดชีวิตเลยนะ นี่มือของคุณพ่อครับ แล้วก็รูปก็เลือกโดยคุณพ่อนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นอัฐิคุณแม่ สยามเลือกสีนี้เพราะคุณแม่ชอบสีชมพูนะครับ เป็นสี pink gold อันนี้คือตัวสร้อยคอนะ จริงๆควรสวยมาก แล้วเนี่ยคือ Sharesouls อ่ะคือมีสมนาคุณเป็นกำไลที่เป็นกำไลทำจากอัฐิของคุณแม่เป็นรูปดวงดาวมา
น่าจะเป็นความสุขของปี 2518 ที่สยามจะมาพูดในวันนี้ คือ ปีหน้าต้นปีสยามจะไปฮ่องกง แล้วสยามรู้สึกว่าแต่ก่อนเราก็จะแบบพกผ้าอบสีชมพูของแม่ไปเนาะ เพราะว่าในโอกาสที่ตอนแม่อยู่แม่ไม่ได้ไปเที่ยวฮ่องกง แต่ครั้งเนี้ย <laughs> สยามอยากจะพาไปที่แบบอยู่ง่ายขึ้น แม่ก็อยู่กับเราอัฐิแม่ก็อยู่ที่คอเรา ก็เลยไปเจอร้านนึงมา เขาชื่อว่าร้าน Sharesouls คือไม่คิดว่าการดูแลของร้านเขาจะดีขนาดนี้ เวลาเราส่งอัฐิไปให้เขาทำเป็นสร้อย คือเขาใช้คำว่าไม่ต้องกังวลนะคะ จะดูแลคุณแม่ได้ดีให้ดีที่สุด คือเขาเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นลูกมากๆ ที่เขาสูญเสียคุณแม่ไป ขอบคุณมากๆจริง ๆ แล้วก็นี่ครับใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งเดือน คุณแม่กลับมาแล้ว แล้วก็มีรูปหมามีอัฐิของหมามีด้วยนะครับ แล้วเขาทำมาแบบเป็นสร้อยเป็นใบ cover สวยงามมากๆ แล้วก็กล่องอย่างดีเลย แล้วก็ที่สยามให้ดูไปนะครับ นี่คือเป็นใบรับรองที่เป็น NFC อ่ะ คือสามารถที่จะแบบกดที่มือถือตัวเอง แล้วก็แบบดูประวัติแม่ได้ แล้วก็พูดถึงคุณแม่ยังไง เราก็สามารถเขียนถึงคุณแม่ได้ตลอด แล้วอันนี้คือที่สยามแบบช็อกและประทับใจมากๆเลยก็คือว่าอัฐิที่เหลือจากที่ทำคือทางร้านทำมาเป็นข้อมือให้อีก เป็นข้อมือรูปดวงดาว ก็คือเป็นอัฐิของแม่อีก คือขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณ Sharesouls มากๆเลยที่เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นลูก เข้าใจของคนที่แบบเขาสูญเสียคนที่รักไป หรือสัตว์เลี้ยงที่รักไป เพราะว่าเขาทำทั้งของคนแล้วก็ของน้องที่จากไปอ่ะ แต่ในทุกๆ detail คือเขาส่งรายละเอียดมาหมดเลยนะ เป็นวิดีโอแล้วก็อัปเดตตลอด ชื่นชมมากๆจริงๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็แม่ก็จะได้ไปฮ่องกงกับผมในโอกาสที่แม่ไม่ได้อยู่กับผมแล้ว ขอบคุณ Sharesouls จริงๆนะ ขอให้รุ่งเรืองเลยครับ แล้วก็แนะนำเลยทุกคนไปดูที่นี่ได้นะครับ Sharesouls นะ